กระแกโอ้โหคุณชื่อเปิดได้ไหมเอาไวหปล่อยไหมเจ๊กล้าไหมกล้านักติน้ำนักติดน้ำเราแกมันติดน้ำอกอีกแล้วทุงแย่างเลยือ <า>ติ๊บบ้ <c oughs> ไอ้แดงกติ๊บแกเป็นน่าต๋อยโอ้โหแมนอยู่มาแล้ววันนี้แมนอยูย่ยยยองใส่ดาวาัสาวัสดีครับเจอหงแดงหน่อยไม่ได้วะเนี่ยหรือว่าจะเจออนาเซน่าหน่าแงแมนอยู่จะเจออาเซน่าหน่น